ทุกคนมี teamer
มาดูกันนะทุกคนว่ามินดี้จะจัดการ teamer พวกนี้ยังไง
โอกากตอนอัดวิดีโอนี่แหละ คนเล่นคนเล่น
จัดการพวกเขาเลย
เฮ้ย คนนี้ <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว โอ้ยชอบมีคนมาขอ กด <laughs> อู
Bro มันชอบมีคนมาฆ่าเรา เนี่ย
โอ้ยคนเนี้ย เออโดนอัดแทน
อุ้ย อ๋อรู้ว่าเธอชนะไอเออสองคนนั้นแล้วอันนี้ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งของเขาปะ
เออ
Bro เราจัดการพวก teamer เลยเดี๋ยวเราสู้กับคนนี้
ขอเท
ไปเดี๋ยวเราจัดการไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวเราพยายาม Bro
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ coincidence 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 that happened.
ไม่ไม่ไม่คนนั้นเขาชนะเราจริงแต่ว่า ไอคนนี้ชื่อว่าโซนอะแต่แบบ bro
ไม่มีอะไร คนไม่เห็น โอเค
นี่ไปจัดการพวก teamer เลยปะ Bro เนี่ยสองคนนี้เขาลุมเราเห็นไหม
เออใครก็ไม่รู้
แล้วสองคนนี้เขาลุมเรา Bro สองคนนี้เขาลุมเราอะเห็นไหมดูเขาลุมกันดูเห็นไหมเขาลุมเราดูเขาลุมเราเชื่อเราด้วยมินดี้
Expose expose แล้วก็โดนเหมือนกันนั่นแหละ
มาสองวีสอง bro ใช้ทางตาย
ฆ่าไปตาย ไม่
เรารีบเข้ามาอีกแล้ว รีบเข้ามาพวกผม เออ ขี้เกียจ
แล้วนะ
แต่ว่าเอ่อถ้าทุกคนไม่รู้เอ่ออาร์ตี้กับเพื่อนอาร์ตี้ทีมกันนะทุกคนแล้วก็
อย่าบอกเขาดิ
bro ก็กดเข้าโฮมเพจเห็นแล้วนี่ว่าเพื่อนอาร์ตี้เป็นเพื่อนเธอที่เธอ add ใน Roblox แต่ว่าสองคนนี้เขา team up กันนะทุกคน พวกเราเราก็เลยจะจัดการเขาหมายถึงมินดี้อ่ะจัดการเขาแต่เราอะเหรอ bro เราจัดการเขาไม่ได้เลยอะเพราะว่าเขา มันมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าโซนมาชอบโจมตีเรา ตอนนี้เรากำลังจัดการอาร์ตี้
หลังกล้องเราคือแบบ แต่ว่าหน้ากล้องคือชิลลิ่ง
เรามาช่วยอ๋อเออเราไม่ต้องช่วยเธอจะจัดการไปเลย เดี๋ยวเราไปจัดการอาร์ตี้ละ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจัดการอาร์ตี้ได้แล้ว <laughs> นี่เราสู้กับเอเวเวนิสกับอาร์ตี้ ถ้าทุกคนไม่รู้อาร์ตี้เป็นเพื่อนของพวกเรานะ แล้วก็เวนิสก็คือเพื่อนอาร์ตี้ bro เธอสู้กับเวนิสหน่อยดิเราจะไปสู้กับอาร์ตี้
อาติกลับอ่ะ
เธอไปสู้กับเวนิส
เออเออ โอ้
โทษโทษโทษ
อู
ตายกันหมดเลย
ยังเว้นเว้นนิด
ทุกคนมาดูกันนะว่ามินดี้จะจะจัดการ teamer ยังไง
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวไอ้มาถึง เออเดี๋ยวเธอจัดการเวนิสเดี๋ยวเราจัดการอาร์ตี้นะ
เขากลัวเรา อ๋อลีฟ
โอเคเหลือแค่เอ่ออาร์ตี้แล้วมินดี้ถ้าเกิดเวนิสจอยกับไม่ไม่มินดี้ถ้าเกิดอาร์
อาร์ตี้ลีฟแน่ อาร์ตี้ลีฟแล้ว
เฮ้ยรีบไปดูปะเขาอาจจะเข้าเซิร์ฟวีเวนิสก็ได้รีบไปดูวะ เคทุกคน เขารีบออกไปเลยอ่ะเขาออฟไลน์เลยอ่ะ ดูดิดูดิ เวนิสกับอาร์ตี้รีบไปปะ โอ้โห
สงสัยจะมีคนมาเอาบัตร
มามีอาจอยู่ค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
มีเหรอ
unfriend อ่ะ
Bro bro มันก็แค่เกม ใจเย็น decorate quit อะ
อู้ อู้ เราเสียเพื่อนไป
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าเพราะว่าเราจะงงว่าเขาทีมกันยังไงก็คือส่วนใหญ่อะเราเข้าไปในไซตามะเราจะ
ไม่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาสิ
ไม่เขามายุ่งกับเราก่อน
โอ้
เราเราแค่ฆ่าตีตาหนึ่งแล้วตีก็กลับ
นาเราคุงดิ
หยุดเราแค่ฆ่าตีตาหนึ่งแล้วตีก็กลับมาสู้กับเราเรื่อยๆอะจนกระทั่งเวนิสจังเข้ามาเราเราแค่ฆ่าตีแค่รอบเดียวเองใจเย็นบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายคลิปนี้ก็แค่สู้กันเล่นๆนะนะทุกคน